สวัสดีครับวันนี้ วี เค ตะลอนทัวร์จะพามาตะลอนเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ เรื่อง ดูผลไม้นะครับ เรามาที่ ตลาดไอยรานะครับ อยู่แถวแถวคลองสองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า ทุเรียนราคาเท่าไหร่แล้วกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นสวนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้ทุเรียนจะเป็นกองนะครับ ขายกอง เป็นกองอันนี้โล หนึ่งร้อยบาทนะครับ กองโน้นจะแปดสิบบาทนะครับ โลนะครับ ไม่ใช่ยกทั้งทั้งทั้งเข่งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณร้อยห้าบาทนะครับ อันนี้สุกหรือยัง ยังไม่สุกใช่ไหมเป็นทุเรียนดิบเหรอ นี่เป็นทุเรียนสุกนะครับ แตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นโลละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนคุณภาพ นะครับ ที่ตลาดไอยรานะครับ ก็ยัง อื่นๆก็มีผลไม้ตัวอื่นด้วยนะครับ หมอนทองก็ยังอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ที่สุกแล้ว อ๋ออันนี้เป็นที่ ทำขายแล้วใช่ไหม ครับอันนี้ก็เป็นการที่แกะไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ท่านที่มาซื้อไม่ต้องเสี่ยงนะครับ เห็นเนื้อเห็นภูนะครับ ก็ซื้อได้เลย นะครับ ครับสำหรับร้านนะครับ ก็มีการเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งด้วยนะครับ คนละครึ่งนี่ครับ ท่านสามารถหาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองปลาจีนนะครับ โอ้นี่เป็นศรีสะเกษนะครับ มาจากทางอีสานใต้เลย นะครับ มีทั้งปลาจีนมีศรีสะเกษ นี่หมอนทองระยองครับ อันนี้หมอนทองระยองนะครับ โอ้นี่ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับอันนี้ขีดละห้าสิบบาท นะครับ ถ้าใครอยากมาดูก็ แวะมานะครับที่ตลาดไอยรานะครับ ตลาดผลไม้ที่ใหญ่เลยนะครับ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ นี่ครับก็มีร้าน คุณป้อม คุณนาฏนะครับก็มีขายทุเรียนอันนี้ขายเป็นเข่งนะครับเป็นทุเรียนดิบนะครับ ท่านจะต้องมาเลือกดูเอานะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ มาซื้อที่เขาแกะไว้ดีกว่านะครับ ถ้าแกะไว้เนี่ยขีดละสี่สิบเก้าบาทมันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเรามองเห็นภูนะครับ นี่ครับ นี่ครับของร้านแม่มณีนะครับ ทุเรียนนี่ก็แช่แข็งเหมือนกัน สวยๆเลยนะครับ นะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ ขายทุเรียนนะครับ ด้านข้างของตลาดนะครับ ก็จะมีแพ็คขายไว้ให้เราได้ดู นะครับ ชะนี จะอร่อยหรือเปล่าล่ะ นี่ครับทุเรียนที่เขาปอกไปแล้วนะครับ หมอนทองเกรดเอเลยนี่ลูกใหญ่มากนะครับ ครับนี่ก็ขีดสามสิบบาทนะครับ นะครับถ้าทานทานทุเรียนแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเห็นภูเห็นอะไรนะครับ ไม่ต้องอยู่ในลูก นะครับ มีมีก้านยาวนะครับ ก้านยาวนี่จะแพงนะครับ แค่นี้สองร้อยละนะครับสองร้อยบาท ครับในทุเรียนนะครับ ส่วนมากก็จะมีป้ายราคากัน ง่ายๆ บอกไว้เรียบร้อย ขีดละสามสิบห้าบาทนะครับภูใหญ่ๆเลย นะครับ อืม ครับเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะครับ เดินดูไปก่อนนะครับ ทุกร้านก็จะมีเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือปอกไว้แล้วนะครับ เอาไงกินอะไร นะครับร้านนี้ก็จะมียาวไปโน่นเลยนะครับ ครับ ขายทุเรียนทั้งนั้นเลยแล้วก็จะปอกไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องไป ทำอะไรมากนะครับ แค่ซื้อแล้วก็จ่ายเงิน นะครับ นี่ครับก้านยาวก็จะแพงนิดนึงนะครับ ได้ยังครับ
ได้แล้ว
อ่ะเดินไปอีกหน่อยไหม นะครับก็จะมีป้ายบอกราคา นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับปอกขายไว้นะครับถ้าใครสนใจก็มาแวะหาซื้อดูได้นะครับ ก็ที่ตลาดไอยรานะครับ คลองสอง ปทุมธานี นะครับก็มาสามารถ ครับมีร้านจอดรถมีอะไรสะดวกสบายนะครับก็มาหาซื้อได้ ครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ